สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ในทุกเดือนนะครับ iPhone รุ่นไหนลดราคาน่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะทราบราคาของ iPhone รุ่นไหน ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นคิวของ iPhone 13 นะครับ เราจะมาอัปเดตในเรื่องของราคากันทั้งเครื่องเปล่า แล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ เป็นราคาในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เดือนแรกของปีแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าท่านกำลังสนใจหรือว่าอยากจะซื้อ iPhone 13 นะครับ มาใช้งานสามารถดูคลิปนี้ก่อนที่จะซื้อได้นะครับ มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมาให้ได้สั่งซื้อกันอย่างแน่นอน ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ สามารถซื้อได้ถูกที่สุดเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็มีการลดราคาให้เช่นเดียวกัน ยังไงแล้วนะครับ ท่านดูไปเรื่อยๆ แล้วอยากจะซื้อแบบไหนค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ทางด้านร้านจาก Lazada กันก่อน และแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับสำหรับ iPhone 13 จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี วิธีการชำระเงินนะครับ ร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับ iPhone 13 เครื่องโมเดลไทย No Activate นะครับ เครื่องใหม่รับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ความจุมีเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ สำหรับสีมีทั้งหมด ห้า สี วิธีการจ่ายเงินไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อร้านนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ Lazada นะครับ iPhone 13 เครื่องใหม่มือหนึ่งเครื่องศูนย์นะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ร้านนี้ลดราคาเหลือ สองหมื่ มื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นร้านที่ขายถูกที่สุดใน Lazada แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็กดเข้าไปดูรายละเอียดไปดูรีวิวการสั่งซื้อกันก่อนนะครับถ้าเราชอบค่อยทำการสั่งซื้อนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าจากทางด้าน Lazada นะครับไปดูกันต่อที่ Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกจัดจำหน่ายโดยทางร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee ในเรื่องของราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับส่วนถ้าเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย มีโค้ดส่วนลดจากทางร้านให้ด้วยนะครับทั้ง ห้าสิบ บาทแล้วก็ หนึ่งร้อย บาทแล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจาก Shopee นะครับร้าน iStudio สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับส่วนร้านที่สองจาก Shopee นะครับ iPhone 13 เครื่องศูนย์เครื่องแท้รับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับเป็นเครื่องศูนย์จากทางด้าน AIS แต่ว่าก็ใส่ได้ทุกซิมนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับร้านนี้น่าจะมีเหลือเฉพาะสี Midnight เท่านั้นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็ต้องรีบกดสั่งซื้อนะครับส่วนร้านสุดท้ายจาก Shopee นะครับ iPhone 13 เครื่องศูนย์ไทยราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับส่วนถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับหรือว่าอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนจ่ายเดือนละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ยังฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีทั้งหมด ห้า สีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนทางด้าน เจ ดี Central นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือนนะครับจ่ายเดือนละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนประมาณนี้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ Banana ไอ ที นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมีให้เลือกครบทุกสีท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปซื้อได้ที่หน้าร้าน Banana นะครับหรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ Banana ก็ได้นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 13 นะครับจากหลายร้านที่ผมได้สรุปราคาล่าสุดมาให้ในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ส่วนคนที่มีงบน้อยมีงบจำกัดนะครับสามารถมาสั่งซื้อจากเราได้นะครับกดที่ลิงก์ ไลน์แอดด้านล่างเมื่อกดแล้วลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเรามี iPhone หลายรุ่นนะครับไว้ให้เลือกซื้อกันมีเริ่มตั้งแต่ iPhone หก เลยนะครับราคา สามพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าอย่างที่ทุกท่านเห็น iPhone รุ่นที่ขายดีก็จะเป็น iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เป็นเครื่องนอกแท้นะครับ iPhone เอ็กซ์ เอส Max เป็นเครื่องไทยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท iPhone แปด Plus ก็ หนึ่งหมื่น มื่นสองพันห้าร้อย มีหูฟังมีสายชาร์จด้วยนะครับในส่วนของ iPhone เจ็ด Plus ก็ แปดพันเก้าร้อย iPhone หก เอส Plus ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วก็ใหม่ล่าสุดสำหรับ iPhone เอ็กซ์ เอส นะครับเครื่องไทยแท้มือหนึ่งนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ท่านมีงบเท่าไหร่สามารถกดเข้ามาสอบถามกับทางแอดมินของเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย Dtac นะครับ iPhone 13 มีขาย สอง ความจุนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกดังนี้นะครับสำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทประมาณนี้นะครับแล้วก็โปรนี้เป็นโปรพิเศษสำหรับลูกค้า Dtac Blue Member นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ Dtac ทุกสาขามีสัญญาในการใช้งาน ยี่สิบสี่ เดือนนะครับดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับถ้าสั่งซื้อออนไลน์มีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาท ใส่โค้ดเข้าไปได้เลยนะครับส่วนตรงกรอบสีดำก็จะเป็นลูกค้า True Black Card นะครับสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย โปรที่น่าสนใจก็จะเป็นการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ หกพัน บาทนะครับแต่ละโปรก็จะต่างกันไปนะครับส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคา สองหมื่นสี่ร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับส่วนโปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับซื้อได้ในราคา สองหมื่นสี่ร้อย ก็สามารถรับเครื่องไปใช้งานได้เลยนะครับคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ iPhone 13 จากทางด้านค่าย True ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับเราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 13 มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนมีหลายโปรเลยนะครับเรามาดูกันที่โปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับรวมไปถึงคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรโปร AIS Best Buy นะครับลูกค้าเซเลเนตสัญญา สิบสอง เดือน สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร AIS Best Buy ลูกค้าปัจจุบันสัญญา สิบสอง เดือนเหมือนกันนะครับซื้อได้ในราคา สองหมื่นสี่พัน โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร AIS Best Buy นะครับลูกค้าปัจจุบันแบบที่ไม่ติดสัญญานะครับซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คนที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกค้าทั่วไปซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโดยรวมนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย AIS ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone 13 นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตที่ผมได้สรุปราคาทั้งหมดมาให้ ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับกดสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ